นี่คือดอกต้นหว้าน้ำนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นแมลงไหมฮะเขามา ดูดน้ำหวานนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะฮะ อ่ามีการจิกกล้องด้วย นี่กำลังดูดน้ำหวานอยู่นะครับไม่สนใจกล้องเราเลยนะฮะ <laughs> ต้นอาว่าน้ำนี่ก็เป็นไม้ที่ทนน้ำท่วมนะครับพี่น้อง อันนี้เราก็ยืนอยู่กลางแม่น้ำโขงเลย นะครับ นู่นฝั่งอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ส่วนทางนั้นเป็นแก่งช้างหมอบนะฮะ แล้วก็นี่ฮะต้นว่าน้ำเดี๋ยวมีโอกาสนะฮะน่าจะมาเก็บเมล็ดแล้วเอาไปเพาะ ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าน่าปลูกน่าอนุรักษ์มากนะครับ อันนี้ผึ้งน้อยนะฮะมา ดูดน้ำหวานจากดอก ต้นหว้าน้ำนะฮะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม โอ้โหโชคดีมากมาเจอนะครับ วันนี้เรามาที่ สามพัน โบกกันนะครับมาเจอต้นหว้าน้ำครับพี่น้อง กำลังออกดอกเลยครับผม นี่ฮะ เดือนวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะต้นหว้าน้ำออกดอก นี่ครับ ลักษณะใบ เป็นแบบนี้ ใบค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่า รี นี่ครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นหว้าน้ำเป็นไม้ที่ทนน้ำท่วมมากนะครับพี่น้อง ฤดูน้ำหลากนี่เขาก็เนี่ยฮะข้างหน้านี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เขาก็จะทนน้ำท่วมอยู่ได้หลายเดือนเลยครับโดยไม่ตายนะครับ โอ้มหัศจรรย์มาก ตรงนี้ก็จะเขาก็จะให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปส่องดูข้างในมีอะไรบ้าง นี่คือลำต้นนะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้นู่นฮะ ต้นอยู่ข้างใน เขาก็จะขนานมากับพื้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะแผ่กิ่งก้านสาขาขนาน กับพื้นเลย โอ้โหสวยงามมากนะครับพี่น้อง เท่าที่สังเกตดูนี่มีหลายต้นเลยครับบริเวณนี้นี่ครับ ต้นว่าน้ำเป็นแบบนี้ เอ่อเท่าที่สอบถามมัคคุเทศก์นะครับ เมื่อสักครู่บอกว่า ลูกของเขาก็เวลาสุกก็จะสีแดงๆนะครับ แล้วก็กินได้มีรสชาติหวาน ผมเองก็ยังไม่เคยนะครับ ไม่แน่ใจว่าน่าจะอีกสัก สามสี่ เดือน สองสามเดือนนะครับ ก็น่าจะ น่าจะสุกเป็นลูกแล้วก็สุก แม่ถ้ามาถ้ามีโอกาสมาช่วงนั้นนะมาเก็บเอาลูกไปเพาะนะฮะ น่าจะ work <laughs> เพราะว่า ชอบนะครับเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้รู้แหล่งแล้ว <laughs> รู้แหล่งแล้ว อ่าเดี๋ยวจะขอเบอร์มัคคุเทศก์เขาไว้ นะครับ เออ พอมันสุกแล้วก็ ให้เขาเก็บส่งไปให้แล้วก็ได้นี่นะเออใช่ใช่ใช่ อ่าเอามาให้ชมนะครับ พี่น้องบ่นไปอย่างนั้นแหละตามภาษาคนชอบต้นไม้ <laughs> อ่าอย่าเพาะอย่าปลูกนะฮะ นี่ยอดอ่อน เป็นแบบนี้ อ๋อขออนุญาต นะครับไปชมสามพันโบกที่สวยงามก่อนนะครับผม